ต้องทำบุญอะไรถึงจะเห็นไว ต้องทำงานจ้าไม่ใช่ทำบุญ มึงจะเห็นผลไวในการใช้ชีวิตของมึงทำงานจ้านั่นน่ะเห็นผลแน่มึงทำงานเดือนนี้สิ้นเดือนเงินออกเนี่ยเห็นผลเลยทันตา มันจะมีอะไรไวไปกว่านี้ บุญไม่มีทางไวอ่ะถ้ามึงไม่ทำงานอ่ะ ทำงานจ้า พระทาครีมกันแดดได้ไหมคะไม่ได้จ้า บ้านไม่มีศาลภูมิสามารถบวชลูก ได้ไหม มันเกี่ยวอะไร มึงจะบวชเกี่ยวอะไรกับศาลพระภูมิ โอ้ยมึงปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย ไม่มีศาลภูมิบวชลูกได้ไหมมึงไปเอาตรรกะนี้มาจากไหนเนี่ย ฮะ ศาลภูมิบ้านมึงเป็นเจ้าภาพงานบวชลูกมึงเหรอ หรือศาลภูมิบ้านมึงเป็นอุปัชฌาย์ ในการบวชพระลูกชายมึง ไม่มีศาลภูมิเลยบวชไม่ได้หรือมึงเข้าไปบวชในศาลภูมิเหรอ ศาลภูมิบ้านมึงเป็นอุโบสถในการบวชเหรอเป็นเสมาในการบวชพระเหรอมึงถึงบอกว่าไม่มีศาลภูมิที่บ้านบวชพระได้ไหมเนี่ย โอ้ยตาย อะไรของมึงเนี่ย มึงจะเพ้อเจ้อขนาดนี้ไม่ได้นะ เปิดดวงจะดีขึ้นไหมครับเปิดสมองก่อนจ้าเปิดสมองน่ะดีขึ้นแน่รับสติสัมปชัญญะรับปัญญาเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันหน่อย อันเนี้ยดีแน่